เป็นเหตุการณ์ที่เกิดการทะเลาะกันของพ่อค้าแม่ค้า
อืม
เพลงดังเป็นเหตุ
อุ๊ย
คือร้านหนึ่งเนี่ยเขาก็ขายของอยู่ติดกันใช่ไหมฮะอย่างคล้ายๆกันอย่างนี้ปุ๊บผมเปิดเพลงเสียงดังพี่อาร์มก็มาเตือนเลยบอกอุ้ยคุณเปิดเพลงเสียงดังเกินไปหรือเปล่าเบาหน่อยได้ไหม
ครับ อา อา
ก็โอเคได้เดี๋ยวผมเบาให้ขอโทษนะครับ
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าไอ้ตอนไปเตือนตอนแรกเนี่ย
มันคุยอะไรกันยังไงบ้าง
เป็นยังไงอันนี้รอบแรก
ชายนี้รอบแรกแต่หลังจากนั้นคนที่มาเตือน
อา
เปิดเพลงดังซะเอง
พี่เปิดดังกว่า
ก็เลยมีการไปเตือนเหมือนกันว่าเออคุณเปิดเพลงเบาลงหน่อยได้ไหมณตอนนั้นเริ่มมีบาดหมางกันแล้วคอมเมนต์กันแล้วมองหน้ากันแล้วประกายไฟเริ่มขึ้น
เออ แต่มันก็ควรจะจบได้นี่
ถูกต้องมันควรจะจบแค่นี้แต่หลังจากนั้นเห็นบอกว่ามีการไปเจอกันแจกของลับใส่กัน
เออ โอ้โฮ
โอ้โหไอ้ครั้งนี้นี่แหละมันยอมไม่ได้ครับก็เลยมีการไปตามคนของตัวเองเนี่ยไปรุมทำร้ายกันเลยนะฮะเหตุการณ์ชุลมุนนี้มันก็เลยเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับที่ซอยเทพประสิทธิ์เป็นตลาดนัดนะฮะอยู่ที่บางละมุงชลบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองครับชาวบงชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าท่านอื่นก็เลยมีการถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานกันก่อนเป็นเหตุการณ์ตีกันอย่างหนักเลยครับจนกระทั่งจากการตรวจสอบเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้าบาดเจ็บครับก็มีรอยฟกช้ำตามร่างกายหัวปูดเลยเนี่ยโดนท่อนเหล็กตีเข้าไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันกู้ภัยต้องรีบปฐมพยาบาลครับแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนขณะเดียวกันกลุ่มคนก่อเหตุไม่ได้อยู่รออะไรเลยครับหนีหายไปหมดแล้วโดยคนเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังครับบอกว่าตัวเขาขายเสื้อติดกับคู่กรณีที่เป็นพ่อค้าขายน้ำหอมครับและก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายพ่อค้าขายน้ำหอมเคยมาตักเตือน
อา อืม
เรื่องของพ่อค้าขายเสื้อผ้าเปิดเพลงเสียงดังเขาก็เลยบอกว่าโอเคได้ขอโทษลดเสียงลงให้
อา
แต่หลังจากนั้นพี่อาร์มคู่กรณีเนี่ยที่เป็นพ่อค้าขายน้ำหอมเขาบอกว่าเปิดเพลงดังซะเอง
ครับ อ้าว
พ่อค้าขายเสื้อเขาก็เลยมีการไปเตือนเหมือนกันบอกว่าเออพี่ครับช่วยเปิดเพลงเบาลงหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
เหมือนลักษณะแบบว่าเฮ้ยฉันเพิ่งเตือนไปเองมาโดนเตือนกลับแบบนี้น่าจะเกิดความไม่พอใจคอมเมนต์กัน
อา
แต่พอหลังจากที่คอมเมนต์กันแล้วมีจังหวะหนึ่งเผลอแจกของลับให้กันเนี่ยแหละ
อ้าว
มันก็เลยเป็นเหตุครับที่ว่าพ่อค้าขายน้ำหอมเนี่ยเรียกพวกมารุมทำร้ายจนพวกเขาบาดเจ็บเลยครับ
อืม
เขาบอกผมว่าเบาหน่อยได้ไหม
อืมอืม
ผมบอกว่าได้โทษโทษผมก็ขอโทษเขาเพราะผมไปวิ่งแฟนอยู่ที่ร้านเขาไม่บอกแฟนผมก็ขอโทษเขาไปเขาบอกว่าถ้าเปิดดังไปเปิดที่บ้านผมก็ขอโทษเขาไปแล้วผมก็ไม่ได้เปิดอีกเลยพอหลังนั้นมาเขามาเปิดเองซึ่งมันทำให้ผมอ้าวมึงว่ากูให้กูเปิดดังแต่มึงเปิดดังได้
อืม
ผมก็เลยไม่พอใจมัน
มีเรื่องอะไรกันมาก่อน
ก็เรื่องเปิดเพลงนี่แหละครับ
ก็เรื่องเปิดเพลงนี่แหละ
เขาเลย
อ่ะเพราะฉะนั้นคลิปหลักฐานที่พลเมืองดีถ่ายเอาไว้ตำรวจเก็บไว้หมดแล้วนะฮะและเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเพื่อตามหาตัวคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายไปเลยครับ
ครับ จริง ๆ ก็เป็นแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าร้านติดกันนะ ก็น่าจะคุยกันดี
อืม
ๆ นะครับ หรือบางทีด้วยความเคารพนะ
ครับ
คือถ้าเป็นผมอะแล้วยศเปิดเพลงดังอะนะ
เออ
ผมก็รู้สึกว่า ก็ดีเราได้ไม่ต้องเปิดประหยัดไฟ
จริงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเปิดเองด้วย
เออเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เปิดนะยศ
เออสลับกันดีกว่าตกลงกันดีๆดีกว่าหรือว่าแบบว่าพี่ผมอยากฟังเพลงนี้จังเลยเปิดเพลงนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมเออแบบนี้ดีกว่าไหม
อ่า เออ แล้วถ้ามันคุยกันได้นะบางทีลูกค้าร้านเราเราก็แนะนำว่าน้ำหอมเหรอร้านน้องยศ
อืม ใช่
เด็ด
นี่ไงซื้อเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บต้องฉีดน้ำหอมสักหน่อยไหมเอออะไรแบบนี้ดีกว่าไหมนะฮะ
เอ อ อ่ะคุยกันดีกว่านะครับ
อืม
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ